วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีครับ ผมนายปรเมศปอกเทิงกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี My name is ปรเมศปอกเทิง from ลพบุรี Polytechnic College.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์กลิ่นทับ กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี My name is น้ำทิพย์กลิ่นทับ from ลพบุรี Polytechnic College. We will be presenting on gear oil and diffusion oil filling machine Cartoon Occupational Inventions. บทคัดย่อที่มาของโครงการ สิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ เครื่องเติมน้ำมันเกียร์และน้ำมันเฟืองท้าย จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาค้นคว้าพลังงาน ลมซึ่งนำมาลองสถานประกอบการได้ทดลองใช้ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องเติมน้ำมันแบบมือโยกน้ำมัน เป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์ และนำกลับมาใช้งานได้อีก และมีต้นการผลิตต่ำ หลักการทำงานเติมน้ำมันเกียร์และน้ำมันเฟืองท้ายลงในถังบรรจุ เสียบสายลมเข้าที่วาล์วลม จากนั้นเปิดลมเข้าไปในถังโดยผ่านเกณฑ์วัดลม ประมาณ 4 บาร์ เปิดวาล์วที่บนหัวถังให้น้ำมันที่อยู่ในถังไหลออกโดยแรงลมดันที่บรรจุอยู่ในถัง Abstract: A new generation of invention titled Gearbox and Gear Oil Filling Machine were created for study and research wheel powder which is used by the is name to try for that when compared to a hand operated refilling machine it is the use of waste material to be applied and used again and low production. วัตถุประสงค์ 1. เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องเติมน้ำมันเกียร์และเฟืองท้าย 2. เพื่อลองหาประสิทธิภาพของเครื่องเติมน้ำมันเกียร์และเฟืองท้าย 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้เครื่องเติมน้ำมันเกียร์และเฟืองท้าย ประโยชน์การใช้งาน 1. เครื่องเติมน้ำมันเกียร์และน้ำมันเฟืองท้าย มีประสิทธิภาพดีใช้งานได้จริง 2. มีราคาประหยัดกว่าเครื่องตามศูนย์บริการ 3. เหมาะสำหรับอู่รถยนต์ทั่วไป ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปรเมศ ปอกเทิงกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์กลิ่นทับกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องเติมน้ำมันเกียร์และน้ำมันเฟืองท้ายค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เติมน้ำมันเกียร์เข้าในถัง โดยเปิดวาล์วช่องเติมน้ำมันเกียร์ค่ะ เบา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 เลย ขั้นตอนที่2นะคะ ปิดวาล์วช่องเติมน้ำมันเกียร์ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เติมลมเข้าสู่ถังเติมน้ำมันเกียร์ โดยใช้แรงดันที่3บาร์ค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ เปิดวาล์วตัวเติมน้ำมันเกียร์ค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ สามารถใช้งานเครื่องเติมน้ำมันเกียร์ได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้เสร็จสิ้นการเติมน้ำมันเกียร์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ